เป็นผู้ถูกเลือกให้ปฏิบัติภารกิจอัญเชิญดวงวิญญาณมารับเครื่องเส้นครับ
ผมอยากให้ป๋องเดินไปคนเดียวไปตรงที่อาหารครับ จุดธูปเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาปักบนอาหาร
ซึ่งพี่ป๋องของเราจะต้องปักธูปลงบนอาหารทุกจานครับเพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้ดวงวิญญาณมารับเครื่องเส้นที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ได้
เราจะปล่อยอาหารไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูซิว่าอาหารจะลดลงไหมนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ผมรู้สึกได้ว่าไม่ปกติละ
ยังไงฮะ
ธูปอันเนี้ย ดับสองทีละ ทัก
อันไหน
จุดอีกที
มันชื้นฝนหรือเปล่าครับ
ไม่ละเมื่อกี้จุดติดจริงๆฮะ
มันโดนฝนหรือเปล่าครับ
ไม่โดนฝนครับ ตักอีกทีเชื่อพี่ เหมือนไม่ถึง
อ่ะ
เอามาจุดใหม่
พี่ป๋อง
เห็นใช่ไหม
ถ้าเกิดเห็นอะไรนะพี่อย่าร้องเสียงดังนะพี่
อืม โอเค
เดี๋ยวมันจะช็อกกันหมดเลยนะคุณ
ตัวสั่นไปหมดแล้วตักเห็นใช่ไหม
เห็นพี่
เมื่อกี้เราจุดติด
แล้วตอนนี้ก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นครับเพราะมีธูปดอกหนึ่งที่ล้มลงและดับเองซึ่งตามความเชื่ออาจทำให้เครื่องเส้นสังเวยนี้ส่งไปไม่ถึงดวงวิญญาณ